เมื่อพูดถึงการลดไขมันหน้าท้อง การผสมผสานระหว่างการออกกำลังกายเป็นประจำ อาหารเพื่อสุขภาพ และการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตจะได้ผล แม้ว่าการลดเฉพาะจุดจะไม่สามารถทำได้ การออกกำลังกายที่บริหารกล้ามเนื้อหน้าท้อง สามารถช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงและกระชับบริเวณนั้น นี่คือแบบฝึกหัดบางอย่างที่คุณสามารถรวมเข้ากับกิจวัตรประจำวันของคุณ ท่า เคลื่อนชิด นอนหงายโดยงอเข่าและวางเท้าราบกับพื้น วางมือไว้ด้านหลังศีรษะหรือไขว้หน้าอก ยกไหล่และหลังส่วนบนขึ้นจากพื้น บริหารกล้ามเนื้อหน้าท้อง ลดหลังลงและทำซ้ำสำหรับชุดของการทำซ้ำ ท่า แพลง เริ่มต้นด้วยการวิดพื้นโดยวางงบนอนหนูท่อนแขนแทนมือ รักษาร่างกายของคุณให้เป็นเส้นตรงตั้งแต่หัวจรดเท้า มีส่วนร่วมกับกล้ามเนื้อแกนกลางของคุณ ดำรงตำแหน่งตราบเท่าที่คุณสามารถรักษารูปร่างที่ดีได้ ค่อยๆเพิ่มระยะเวลาเมื่อคุณแข็งแกร่งขึ้น ท่า ถีบจักรยาน นอนหงายโดยเอามือไพล่หลังศีรษะและงอเข่า ยกไหล่และหลังส่วนบนขึ้นจากพื้น และนำข้อศอกขวาไปทางเข่าซ้ายพร้อมกันในขณะที่เหยียดขาขวาให้ตรง ทำซ้ำในอีกด้านหนึ่งในการเคลื่อนไหวแบบวนรอบ ท่า เรเชิญ ทวิสต์ นั่งบนพื้นโดยงอเข่าและวางเท้าราบ แอนหลังเล็กน้อยในขณะที่รักษาหลังตรงและดึงแกนกลางของคุณ ถือตุ้มน้ำหนักหรือลูกบอลยาไว้ในมือ บิดลำตัวจากด้านหนึ่งไปอีกด้านหนึ่ง แต่น้ำหนักลงบนพื้นแต่ละด้าน ท่า นักปีนเขา เริ่มต้นในทวิพื้นโดยให้มืออยู่ใต้ไหล่และลำตัวเป็นเส้นตรง อีกวิธีหนึ่งนำเข่าข้างหนึ่งไปที่หน้าอกของคุณในท่าทางวิ่ง ให้แกนของคุณมีส่วนร่วมตลอดการออกกำลังกาย อย่าลืมเริ่มต้นในระดับที่สบายและค่อยๆเพิ่มความเข้มข้นและการทำซ้ำเมื่อคุณแข็งแรงขึ้น นอกจากนี้จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องผสมผสานการออกกำลังกายเหล่านี้เข้ากับการออกกำลังกายแบบคาร์ดิโอ เช่น การเดินเร็ว จ็อกกิ้ง หรือการปั่นจักรยาน เพื่อเผาผลาญไขมันในร่างกายโดยรวม นอกจากนี้ การรักษาอาหารที่ดีต่อสุขภาพและสมดุล การลดปริมาณแคลอรี่ และการจัดการระดับความเครียดจะช่วยให้รอบเอวของคุณมีสุขภาพดีขึ้นและผอมลง ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพทุกครั้งก่อนเริ่มโปรแกรมการออกกำลังกายใหม่ๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากคุณมีโรคประจำตัว พบกันใหม่ในคลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่อง knownow ด้วยนะ